มาแล้วครับขบวน726นะครับมาในเวลา 4:30 น.นะครับต้นทาง กาญจนบุรีปลายทางท่าม่วงนะครับ ขาลงครับสองฝั่ง อุ้ยทะเล นี่กันแล้ว มารับตะไคร้แล้ว ซ่อมนับ โหนับ
หมาเหม็นหึ่งฮะ
หัวเดียวซะด้วยวันนี้ วิ่งนานนิดนึงนะครับ มาแล้วอ่านต้อมด้วย ต้อมนับสีใหม่ รู้หมายเลขกันนะฮะว่าเป็นหมายเลขอะไรนะครับ
4203 4203
4203อุ้ย ไม่เอี่ยมนะครับ4203เขาสถานีอ้อยออกสถานีกาญจนบุรีนะไปแล้วพรุ่งนี้ครับรอบเช้าจะ25เลยแหละ ไปแล้ว